โอเคครับ ก็มาต่อนะครับ ก็ตะกี้เนี่ยผมมีการเขียนโค้ดรอไว้ก่อนเลยก็คือ เนื่องจากว่าเจ้าตัว header แล้วก็เมนูเนี่ยมันมันจะโชว์ตลอดเวลานะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะทำการแก้นะนะอย่างแรกก่อนทุกคนนึกภาพนะนะครับ ตัว header นะครับ แล้วก็เมนูตัวนี้จะไม่โชว์ละนะครับ หลักการก็คือเลยทำการเช็คสถานะว่าเราล็อกอินแล้วหรือยัง ถ้าเราล็อกอินแล้วนะครับ ค่อยมันโชว์เห็นมันโชว์อะไรเห็นไหม ซึ่งหลักการง่ายๆคือมาที่แอป ทุกแอปเนี่ยมันจะมีโค้ดส่วนที่เขาเรียกว่าใช้ในการประกาศ header แล้วก็เมนูอยู่ก็คือตรงบริเวณนี้ header สิ่งที่ผมทำก็คือ ผมเพิ่มเพิ่มเงื่อนไขนี้เข้าไปครับ ที่ตรงเมนูนะครับตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ตรง header ว่าถ้ามันทำการล็อกอินแล้วเมื่อไหร่นะครับ คือค่านี้เป็น true เมื่อไหร่ ค่อยทำการปรากฏเมนูแล้วก็ header ซึ่งสถานะตอนเริ่มต้นเนี่ยมันเป็น false ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเนี่ยหรือเพื่อที่ไม่มีการ define นะครับ ก็มันก็จะไม่ปรากฏนั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีการซ่อน แน่นอนครับ เราก็ต้องทำการเขาเรียกว่า import เจ้าตัว auth store เข้ามาแบบนี้ แล้วก็ return เข้าไปนะนี่ก็เลยส่งผลทำให้ตอนจังหวะที่ผมทำการเขาเรียกว่า login นะครับปุ๊บนะครับตรงนี้จะปรากฏนะครับ แต่เกิดผมทำการขออนุญาตที่กดนี้นะ ตอนตอนแรกเนี่ยจะไม่เห็นนะ แต่พอกดปุ๊บในเคสนี้มันก็จะปรากฏขึ้นมา แต่ตรงนี้ยังไม่จบนะครับ มันจะติดปัญหานิดนึงคือเวลาที่ผมทำการ refresh นะครับ คุณจะเห็นว่า header แล้วก็เมนูหาย เนื่องจากว่า ตอนจังหวะที่เรา refresh เนี่ยนะครับเจ้าตัว state มันถูกทำลายดังนั้น ต่อให้คุณอยู่หน้าไหนก็ตามนะครับ สถานะที่อยู่ในตัว store เนี่ยมันก็ถูกเคลียร์อยู่ดีดังนั้นก็จะกลับเป็นสถานะเริ่มต้นก็คือไม่มีการนิยามค่าหรือเป็น false นั่นเองนะครับ header แล้วก็เมนูก็เลยหาย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องทำการมาที่เจ้าตัวนะครับ ตรงส่วนของตัว use auth store แล้วก็ทำการสร้างฟังก์ชันขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือฟังก์ชันในการ restore นะครับ session นั่นเองนะครับ ก็ในเคสนี้ก็จะมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ทำการลบนี้ทิ้ง แล้วก็สร้างฟังก์ชันที่ชื่อว่านะครับ restore session เข้าไปนะครับอันนั้นคุณต้องทำการใส่เขาเรียกว่าเงื่อนไขเข้าไปนะครับ ซึ่งในตรงนี้โอเค ผมขออนุญาตที่จะ เพิ่มตัวฟังก์ชันที่ชื่อว่า restore ไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เงื่อนไขเข้าไปว่า ในเคสนี้เนี่ยนะครับ มันล็อกอินสำเร็จแล้วหรือยังนะครับเบื้องต้นเนี่ยตอนจังหวะที่เราล็อกอินนะครับ เราจะทำการมาที่ method ตรงนี้ถูกต้องป่ะ เราจะเห็นว่าผมจะมีการบันทึกนะครับข้อมูล username แล้วก็ token เอาไว้ เพื่อเป็นการพิสูจว่าเราล็อกอินสำเร็จ แล้วแล้วเมื่อทำการเขาเรียกว่าล็อกอินไม่สำเร็จนะครับ ก็น่าจะเป็นการเคลียร์นะครับตรงนี้ซึ่งผมยังไม่ทำปุ่มฟังก์ชันของการทำ log out ไว้นะนะครับ เดี๋ยวจะต้องมาทำ ผมจะ detect ง่ายๆกันว่าถ้าเกิดมีโทเค็นเนี่ยก็แปลว่าในเคสนี้เนี่ย เขาล็อกอินสำเร็จแล้วนะครับ ผมจะทำการเขาเรียกว่าลองก๊อปโค้ดตรงส่วนนี้มานะครับ หลังนั้นนะครับ ก็มาที่ตรงนี้ <coughs> นะครับผมจะคอมเมนต์ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อจะเป็นเหมือน reference ว่า โอเค ผมจะทำการลองอพิมพ์คำว่า token แล้วก็เท่ากับครับ local storage นะครับ dot get item แล้วก็ใส่ตัว key เข้าไป key ผมก็คือตัวนี้นะครับ แล้วผมก็ทำการ import มาก่อนนะครับ ผมทำการเช็คว่า token มีค่าไหมนะครับ ถ้า token มีค่าในเคสนี้ก็แปลว่าผมล็อกอินแล้ว ถูกต้องไหมฮะในเคสนี้ผมก็จะทำการเขาเรียกว่า return นะครับ true ออกไปนะครับ จริงๆผมสามารถทำการใส่เป็น logic อย่างนี้ครับ ก็คือ return แล้วก็เช็คว่ามีค่าไหม ถ้ามีค่า return true ถ้าไม่มีค่าก็ return false นะครับ ก็คือพูดง่ายๆยังไม่ล็อกอิน ผมก็จะทำการเขาเรียกว่าลบนี้ออกนะครับ นี่คือวิธีการเช็คหรือ restore packet ง่ายๆ ก็คือเช็คว่าโทเค็นมีค่าหรือเปล่า ซึ่งในความเป็นจริงจะมีการเช็ค logic ที่ซับซ้อนกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ในเคสนี้ผมจะดักเพียงแค่ว่ามีการบันทึกโทเค็นไว้ไหมนะครับ คราวนี้ไหนๆก็ทำแล้วเนี่ย เราก็จะต้องมีโค้ดในการทำเรื่องของการ logout ด้วยนะครับ ก็ก็มาใส่อย่างนี้เหมือนกันนะครับ <coughs> ก็ใส่เข้าไปเลย logout ในกรณี logout เนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรมากนอกจากการอะไรครับ ก็การพิมพ์ว่า local storage แล้วก็ clear เพื่อทำการล้างค่าทุกอย่างทิ้งนะครับ อันนี้ก็ copy นะครับ มาใส่เช่นเดียวกันนะครับ ก็อาจจะทำการจัดตำแหน่งให้มันตาม sequence ดีกว่าแบบนี้เนอะนะครับ คราวนี้เราจะใช้งานยังไงล่ะนะครับตัวนี้อ่ามันจะเกิดคำถามว่าตอนสถานะที่เขาเรียกว่าเราอ่ะตอนแรกเนี่ยเรายังไม่รู้ว่ามันเป็นล็อกอินหรือไม่ล็อกอินคำพูดนี้คือยังไง ถ้าเกิดเรามาที่แอปนะครับ ตอนจังหวะที่ render เนี่ยนะครับ เรายังไม่ได้สามารถเช็คได้ทันทีว่าตัวเนี้ยมัน return ค่าเป็นอะไร ถูกต้องไหมนะครับ เพราะว่า <coughs> มันต้องใช้เวลาในการดึงข้อมูลก่อน ถูกต้องไหมครับ ตัวนี้รู้สึกว่าไม่ต้องใส่ async ก็ได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนว่ามันต้องใส่ไหมนะครับ โดยการดูว่าตัวเนี้ยมัน return ออกมาเป็น promise ไหมอ่าไม่ใช่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็กลับมาที่ตรงบริเวณแอปนะครับ เราจะต้องเหมือนกับว่าช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะขึ้นอะไรบางอย่างขึ้นมาแว็บหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อจะเหมือนกับเขาเรียกว่าบังคับว่าเฮ้ยในเคสนี้เนี่ยมันมันมันกำลังแบบ loading อยู่นะ คือกำลังเช็คสถานะว่าตัวเองอะล็อกอินแล้วหรือยัง ตรงนี้เราสามารถใช้ตัว Composite เอ พี ไอ ที่ชื่อว่าตัว mount ได้นะครับ ก็ในเคสนี้ use นะครับ mount นะครับอันนี้จะต้องพิมพ์ที่ตรงบริเวณ import ของ Vue นะฮะ มีไหมนะครับอาจจะไม่มีก็ขออนุญาตใส่เงี้ยไปก่อน แล้วก็ Vue นะฮะมีไหม Vue นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะคำว่า use แล้วก็ mount นะครับสเกชื่อว่า use อ่า มันชื่อว่า use mouse หรือ use on create นั่นแหละนะครับจะใช้ในการดักตอนจังหวะนะครับ component เขาเรียกว่าถูกสร้างขึ้นมานะครับ ตัวนี้สามารถทำการใช้ตัว Composite เอ พี ไอ ในการดักได้เลย จริงๆใช้ตัว Setup ก็ได้นะ แต่ว่าจริงๆมันจะมีตัวต่างหากที่ใช้ในการดักนะครับ แต่พอดีผมลืมนะ ผมขออนุญาตเช็คแป๊บนึงก่อนได้ไหมนะครับ เดี๋ยวว่าจะเขาเรียกว่าตัดคลิปวิดีโอนี้แค่ตรงนี้ก่อน ผมขออนุญาตลบนี้ออกก่อนแล้วกัน แน่นอนเราจะเจอปัญหานะครับ อย่างที่บอกคือมัน restore ไม่ได้ และผมก็ได้ทำการสร้างเจ้าตัว โค้ดนะครับที่ใช้ในการ restore แล้วก็ login แล้ว แต่ปัญหาคือ ระหว่างที่เขาเรียกว่า โชว์หน้านี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือทำการ run app เนี่ย re refresh ใหม่ เราต้องมีการโชว์ อะไรบางอย่างออกไปก่อนว่าเอ้ยมันกำลังประมวลผลอยู่นะ แทนที่จะฟันธงไปเลยว่าจะโชว์หน้า login หรือโชว์หน้า stock นะทันปะเพราะว่าถ้าเกิดมันเขาเรียกว่ามันยังไม่ login เนี่ย เวลาที่คุณ refresh ตรงเนี้ย มันก็น่าจะเขาเรียกว่า redirect กลับที่หน้า login ถูกต้องไหมครับ แล้วก็ในความหมายเดียวกันก็คือ ตอนจังหวะที่เขาเรียกว่า login สำเร็จแล้วเนี่ย เวลาที่เรา refresh หน้าเนี่ย มันก็ควรจะโชว์ header แล้วก็เมนู แต่ตอนนี้มันไม่โชว์นะครับพอยคือว่าเราต้องทำการตรวจจับ สถานะตอนที่เขาเรียกว่า component เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาให้ได้นะครับ ซึ่งจริง setup ก็สามารถตรวจจับตรงนี้ได้นะนะครับ จริงๆผมคิดว่าลองเลยก็ได้นะ เพราะว่าตรงนี้มาละผมขออนุญาตลองใส่นี่นะฮะ ก็เรียก method ชื่อว่า restore session ซึ่งแน่นอนก็จะเป็นการ restore session ถูกต้องไหมนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมลืมไปว่าผมไม่ได้เพียงแค่ใส่ค่า return return true หรือ false นะครับว่า restore แล้วมันมีค่าไม่ค่ามีค่าเหล่านี้หรือเปล่า ผมลืมไปในเคสนี้จริงๆไม่ควรเขียนอย่างนี้นะ เราควรจะต้องทำอย่างนี้ครับ ผมใส่ logic ผิด ผมว่าจริงๆควรจะเป็น if แบบนี้มากกว่านะครับ แล้วก็ทำการ ไปอัปเดต state ของเราก็คือได้แก่นะครับ เจ้าตัว session ต่อไหมครับแล้วก็ dot นะครับ is login ให้เท่ากับ true นะครับ ผมควรจะดึง username กลับมาด้วยเนอะนะผมลืมไปเลยนะ มันต้องดึงมาด้วยนะครับ เพื่อจะบอกว่า username คือใครนะครับ ก็ดึงมาเหมือนกัน อันนี้ก็ username นะครับ อันนี้ใส่คู่เลยก็ได้นะ ว่ามีทั้ง username แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ทำการพิมพ์ว่า session นะครับ โอเค dot username ด้วย เท่ากับ username ที่วิ่งเข้ามา อันนี้คือการ restore แต่ถ้าเกิดเรา restore เสร็จแล้วมันยังเหมือนเดิมนะ อันนี้เคสนี้เราก็อาจจะ ใส่ตรงนี้ให้เป็น else แล้วก็บอกเท่ากับ false นะครับ ว่าฟันธงนะครับว่ายังไม่ล็อกอินส่วน username อันนี้จะไม่ต้องใส่ก็ได้ เอาละถ้าตามทรงเนี่ยมันน่าจะเขาเรียกว่าน่าจะได้นะผมจะลองดูนะครับ ผมจะ refresh ดูนะปุ๊บอาจจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันโชว์ header นะครับนะครับ แต่ถ้าเกิดผมทำการไปที่หน้า login เนี่ยนะครับอันนี้ก็โชว์เหมือนกันถูกปะโชว์ header เพราะว่ามัน detect ว่าเงื่อนไขเนี่ยมันเป็นจริงมันมีโทเค็นนะครับแล้วก็ user นะครับ มันเลยทำให้เขาเรียกว่าที่หน้า login เนี่ยมันก็โชว์ header ด้วย ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องทำการใส่ logic เข้าไปว่าตอนจังหวะที่เขาเรียกว่า log out ให้ทำการเคลียร์นะครับมาเคลียร์เจ้าตัวโทเค็นเคลียร์พวก local storage ให้หมด เพื่อที่เวลาย้อนกลับมาที่หน้า login เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย header จะได้ไม่โชว์นะครับ ก็คำพูดผมอาจจะงงๆนะครับเดี๋ยวลองอธิบายโดยการนี้ผมกด login เข้ามานะถูกป่ะในเคสนี้มันโชว์ header แล้วก็เมนู ผมจะดักการกดปุ่ม log out นะครับว่ากดปุ๊บให้ทำการ log out เพื่อเคลียร์จังหวะที่มันวิ่งกลับมาเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็จะหายนี่ก็จะหายก็จะเหลือหน้า login ที่ถูกต้องละนะครับ ก็ทำคล้ายๆกันครับ คือการมาที่ header นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องทำการ import นะครับ อาจจะไปก๊อปหน้า login มาก็ได้นะครับก๊อปตรงนี้นะครับปุ๊บมาใส่ที่นี่นะครับ import แล้วก็ก๊อปในส่วนของการสร้างตรงนี้เข้ามานะครับ มาใส่ที่ตรงบริเวณ setup นะครับจากนั้นก็ทำการเขาเรียกว่า return auth store เข้าไป แล้วก็มองหาปุ่ม log out นะครับอ่านี่คือปุ่ม log out ดักการคลิกครับคลิกนะครับอ่าชึบอ่าเราบอกว่าให้ทำการเรียก method ที่ชื่อว่า log out นั่นเองนะครับอ่านี่คือปุ่ม log out ดังนั้นพอเรียกตัวนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะส่งผลทำให้อะไรครับ ถ้าเราไปดูโค้ดก็มีการเคลียร์ตรงนี้ จริงๆ นอกจากเคลียร์ตรงนี้ผมลืมไปก็ต้องทำการอัปเดต state ด้วยนะครับก็ต้องกลับมาตรงนี้ต่อว่า <coughs> ค่า username เนี่ยก็จะให้เป็น null นะครับ ตรงนี้ก็ให้เป็น null เหมือนกันนะครับ ให้เป็นค่าว่าง ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะไม่รับ type ที่เป็น null นะครับอาจจะต้องเป็น undefined แทน ขอดูอ่าต้องเป็น undefined นะครับอ่าก็คืออารมณ์เหมือนกับว่า <coughs> นะครับยังไม่ล็อกอินนั่นเองคือเคลียร์ค่าใหม่นะครับ เอาละก็น่าจะประมาณนี้นะครับ มาทดสอบกันดูในการ refresh ผมจะกดปุ่ม log out นะครับปุ๊บนะครับ ผมคาดหวังว่ามันจะต้องทำการอ้อแต่ว่าในเคสนี้ผมลืมไปว่านอกจากแค่ log out นะครับ มันจะต้อง force ให้เจ้าตัวเขาเรียกว่าไงนะ ตัวหน้าของเราเนี่ยมันกลับไปที่หน้า login ด้วยผมจะต้องไปเพิ่มตรงนี้นะครับ ว่า log out เสร็จหลังจากเคลียร์ state เสร็จปุ๊บนะครับ ก็ให้ทำการ ก็เรียกว่าเคลียร์ กลับไปที่หน้า login ด้วยนะครับผมอาจจะต้องไปมองโค้ดที่ตรงบริเวณนี้ แล้วก็ <coughs> นะครับ มองหาโค้ดนะส่วนของตัว router นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ต้อง import router เข้ามา แล้วก็บังคับให้มันกลับไปที่หน้า login ผมกลับมาที่ตรง use นะ auth นะครับ ตรงนี้แล้วก็ทำการมองหา import นะครับ ก๊อปเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ มาที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ dot แล้วก็ push แล้วก็บังคับให้มันกลับมาที่หน้า login เอาล่ะ มาดูผลลัพธ์กันดูนะครับ ว่าจะ work ไม่ work ผม refresh ใหม่ก่อนแล้วกัน ผมกด log out นะครับ ในเคสนี้จริงๆ ผมคาดหวังว่ากดปุ๊บ มันน่าจะต้องเรียก ตัวโค้ดนะ ขออนุญาตดูอีกนิดนะครับว่า ทำไมไม่เรียกนะครับ ขออนุญาตไปที่ header ก่อน ตรงนี้สิ่งที่เราคาดหวังคือเมื่อเราคลิกปุ๊บ เราจะเรียกโค้ดตรงนี้ นะครับ เพื่อทำการ log out นะครับ ผมอาจจะขออนุญาตใส่ alert เข้าไปนิดนึงแล้วกัน กันพลาดว่า โค้ดตรงนี้มันถูกเรียกจริงหรือเปล่านะครับ <coughs> โอเค ขออนุญาตลองดูนะครับไอ้ตรงนี้อาจจะไม่ต้องมี async นะครับ เพราะว่าไม่มี await นะครับ refresh นะครับ กดไม่ขึ้นนะ อาจจะเพี้ยนนะอาจจะ stop แล้วก็ run ใหม่ ดูซิว่าขึ้นไหม จริงๆมันมันควรจะต้องเขาเรียกว่า เรียก log out แล้วก็ขึ้น alert ก่อนนะครับ ผมขออนุญาต refresh ใหม่นะครับ กด log out นะครับปุ๊บอ่าไม่ขึ้นเนี่ยแปลว่าอันนี้น่าจะมีประเด็น ขออนุญาตดู header สิ ตรง header เนี่ย จำเป็นที่จะต้อง มีการใส่โค้ดงี้ไหม ความรู้สึกผมมันไม่น่าจำเป็นนะ ขออนุญาตดูนะครับ log out อันนี้ถูกปุ่มไหมเนี่ย ผมขออนุญาตใส่เป็นสีแดงด้วยนะได้ดูว่าทำถูกที่ไหมอ๋อ ผมต้องกดปุ่มนี้นะ เข้าใจว่าผมไปดักที่นี่ ผมดักผิดที่ครับโทษที นี่ต้องดักนี้แทนนะครับ button ผมไปดักที่ตัวไอคอน มันเลยไม่โดนนะครับ อันนี้ไม่ต้องมีก็ได้นะครับ เอาล่ะคราวนี้ผมว่าน่าจะ work แล้วนะครับ ผมจะกดนะครับ ปุ๊บ อ่า ขึ้นละนะครับ แล้วก็เด้งกลับไปที่หน้า login นะครับ ผมกด login ใหม่นะครับ รอมาหนึ่งวินี่กลับมาละ นะครับ ผมกด log out กลับไปที่ login refresh header ก็ยังไม่ขึ้น เมนูยังไม่ขึ้น logic ถูกต้องนะครับ ก็อันนี้ น่าจะประมาณนี้ ในคลิปนี้คงจะเท่านี้ก่อนนะครับ ผมจะลบ alert นี้ออกแล้วกันนะครับ จะได้เขาเรียกว่าให้มันถูก flow กดชึบอ่าหมายตรงนี้นะ อันนี้จะต้อง refresh ใหม่นะครับ ปุ๊บ log out อ่า โอเคป่ะ ครบละ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็จะมีประเด็นตรงส่วนนี้อยู่นะครับ ก็คือประเด็นตอนจังหวะที่ ผมจะทำให้ดูนะ ผมจะล็อกอินขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วนึกภาพว่าถ้าเกิด user เนี่ยทำการพิมพ์อย่างเงี้ย มันควรจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าถามผมก็คือ มันก็ควรจะไม่เข้าหน้าล็อกอิน เพราะมันเคยล็อกอินไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันควรจะ redirect นะมาที่หน้า stock เลยนะตอนนี้มันกลายเป็นอย่างนี้แทน เดี๋ยวต้องมานั่งแก้โจทย์นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะทำยังไงที่ detect ว่าถ้าเกิดล็อกอินแล้วให้มันทำการเขาเรียกว่าเหมือนกับ ตั้งเงื่อนไขว่าให้มันวิ่งเข้าไปที่หน้าด้านไหนเลยนะครับ คือป้องกันการ back กลับไปนั่นเองนะครับ หรือแม้แต่เคสที่แบบล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับ แล้วเกิด user กด back อันนี้ก็ยังเจอปัญหาอยู่นะครับ คลิปหน้าค่อยว่ากัน สวัสดีครับ